สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นข้อมูลปิดปรับปรุงในวันที่ 6 เดือน 11 นะครับหรือว่าวันพฤหัสพรุ่งนี้นะสำหรับพรุ่งนี้นะครับตัวเกมจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่าย2โมงครึ่งไปแล้วเวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จให้เรียบร้อยกันด้วยนะและแน่นอนตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมา 2 สัปดาห์แล้วเพื่อนๆนั่นหมายความว่า Update ครั้งต่อไปจะมีอัศวินคนใหม่เข้ามานะครับโดยอัศวินคนใหม่ที่จะมาในรอบนี้เนี่ยก็นี่เลยครับนักรบผู้ยิ่งใหญ่โดรแห่งความอดทนครับหรือว่าโดตัวใหม่นั่นเองเพื่อนๆบอกเลยว่าโดรเนี่ยโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะออกตัวใหม่มาในรอบหลายปีมากๆนะสำหรับตัวละครนี้นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโดรสีแดงตัวนี้มันจะเอาเรื่องมากน้อยขนาดไหนนะก็สำหรับโดรตัวนี้นะครับเอกลักษณ์ดวงใจนักรบจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องเผ่ายักษ์ได้ 7% ต่อพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้1คนนะครับซึ่งมาแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละคร support เผ่ายักษ์นะเพื่อนๆที่สำคัญไป support ด้านหลังได้ด้วยนะครับดูจากสัญลักษณ์มือสีฟ้าด้านขวาบนตรงนี้นะเพราะงั้นถ้าพี่โดไปเล่นกับทีมยักษ์เนี่ยเท่ากับว่าเราจะได้ stat พื้นฐานเพิ่มขึ้นอีก 21% นะครับนอกจากนี้เมื่อพวกพ้องเผ่ายักษ์ถูกโจมตีจะลด damage ที่ได้รับ 60% จาก damage ทั้งหมดที่เกิดจาก critical ครับและหากพวกพ้องเผ่ายักษ์สร้าง damage จากการใช้ skill ใน turn พวกพ้องนะครับจะทำการมอบเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถด้านป้องกัน 5% แก่พวกพ้องเผ่ายักษ์เป็นเวลา 3 turn สามารถทับซ้อนได้ถึง 5 ครั้งนะครับเท่ากับว่าจะเพิ่มความสามารถด้านป้องกันได้สูงสุดอีก 25% เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับจะเพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง 10% ต่อเอฟเฟกต์ buff ที่ติดบนตัวเอง 1 อันจำกัดทั้งหมด 5 ครั้งครับซึ่งโดที่ถูก Update เข้ามารอบนี้เนี่ยมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมเพื่อนๆมันไม่ใช่ร่างใหม่นะมันเป็นร่างเดิมครับแต่ว่าเป็นสีสุดท้ายของร่างเดิมนะครับโดยโดรตัวนี้เนี่ยมันจะมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยครับสำหรับความสามารถวัตถุศักดิ์สิทธิ์เผื่อใครที่ลืมไปแล้วนะสามารถลด damage ที่อัศวินพวกพ้องได้รับ 5% ต่อ1เอฟเฟกต์ buff ที่ติดบนตัวอัศวินนะครับซึ่งสามารถ stack ได้สูงสุด 8 ครั้ง หรือว่ารวมแล้วเนี่ย 40% เลยนะซึ่งวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของโดเนี่ยเท่ากับว่าลด damage ได้อีก 40% นะครับเพราะงั้นถ้าเราเอาโดไปอยู่ด้านหน้าก็จะได้ความสามารถลด damage อีก 40% เลยนะถ้าเรามี buff ครบ 8 อันนะครับต่อมาในส่วนของบัญญัติอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับหากถูกโจมตีและได้รับ damage จากการใช้ skill ใน PVP จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มอัตราทนทาน 30% เป็นเวลา 3 turn นะครับทับซ้อนได้สูงสุด 3 ครั้งนะในส่วนของ skill ใช้งานครับ skill แรกจะเป็นท่าโจมตีเดี่ยวนะครับที่มีเอฟเฟกต์เจาะเกราะแล้วก็จะช่วยเพิ่มเกจไม้ตายของตัวเองได้ครับส่วนท่าที่2ครับท่านี้ก็เป็นท่าโจมตีเดี่ยวด้วยเหมือนกันมีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังนะครับจะเพิ่ม damage ที่สร้าง 30% ต่อ1เอฟเฟกต์ buff ที่ตัวเองมีนะสุดท้ายท่าไม้ตายครับมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ที่สร้าง 50% แก่ตนเองเป็นเวลา 3 turn แล้วก็จะสร้าง damage นะครับสูงสุดอยู่ที่ 80% ของพลังโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดด้วยเอฟเฟกต์ปะทะหรือไม่สนพลังป้องกันนะครับก็สำหรับดูความสามารถทั้งหมดแล้วนะครับเอาจริงผมว่า เป็นตัวที่ไม่น่าคาดหวังพลังโจมตีเท่าไหร่เพื่อนๆสิ่งที่น่าคาดหวังเนี่ยก็คือ passive ล้วนๆเลยนะหรือพูดง่ายๆมันเป็นตัวละคร support นั่นแหละเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของตู้นะครับ line up ตู้ตัวละครที่มารอบนี้เนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับจะมีโดรตัวใหม่นะครับลุงเทียนนักเรียนบากิสนะครับทริสตันเขียวนะคามิล่าเขียวนะครับเอสโรซาฮาโลวีนนะครับตัวนี้คุ้มข้างแดงแล้วก็มีน้องแอนด้วยนะครับคิงปีใหม่เอลเต้เขียวนะครับน้องเอเลน Christmas แล้วก็โมโนเขียวนะก็ตัวที่น่าสนใจเนี่ยมันก็จะอยู่ช่วงประมาณครึ่งแรกเพื่อนๆสำหรับ line up ของตู้นี้ถ้าดูจากตัวแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะเน้นตัวละคร support เกือบทั้งหมดเลยนะ อ่ะโอเคครับก็สำหรับโดตัวใหม่ความสามารถก็จะประมาณนี้นะสำหรับโดตัวนี้นะครับใครที่ไม่ได้เล่น comp ยักษ์เอาจริงเป็นตัวที่ผมว่าข้ามได้นะส่วนคนที่เล่น comp ยักษ์ผมคิดว่าควรจะเปิดทิ้งไว้สักตัวก็น่าจะดีนะครับแล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจที่มาใหม่นะครับก็จะมีตามนี้เลย ซึ่งมีแพ็กเกจเพชรฉลอง collabo สุดสัปดาห์มาขายอีกแล้วด้วยนะครับใครที่อยากจะซื้อเพชรเก็บไว้หรือว่าจะเอาไปเปิดตู้ collabo เพิ่มเติมเนี่ยก็มาจัดกันได้นะส่วนคนที่ขาดวัตถุดิบนะครับตรงนี้ก็มีแพ็กเกจเลือก collabo สุดพิเศษมาขายด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาครับกิจกรรมใหม่ครับจะเป็นกิจกรรมเซอร์ไพรส์ของฮอกฉลอง collabo นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเดิมนะอย่าลืมเข้ามาเปิดกล่องลุ้นของรางวัลกันทุกวันด้วยนะครับเพราะกล่องนี้เนี่ยมันจะมีรางวัลเป็นเพชรอยู่ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมต่อสู้สัปดาห์นี้มี rerun เพียงแค่อย่างเดียวนะครับอย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ 100% เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมกันอีก2เม็ดด้วยนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับข้อมูล Update รอบนี้ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้เลยนะหลักๆก็คือเพิ่มตัวละครใหม่โดตัวนี้แหละครับซึ่งตรงนี้ก็เข้าใจได้นะเอาจริงคือต้องบอกว่ากิจกรรม collabo หรือว่า collab เนี่ยมันยังไม่จบด้วยเพื่อนๆมันจะจบในอาทิตย์หน้านะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดองไว้ยังไม่เริ่มเคลียร์นะครับผมบอกเลยว่าเพื่อนๆควรจะเริ่มได้แล้วนะเพราะตอนนี้เนี่ยเหลืออีกเพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับถ้าไม่เริ่มตอนนี้หลายๆกิจกรรมมันอาจจะไม่ทันนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。